สวัสดีค่ะ Am farm นะคะ วันนี้แอมพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศคอกหมูช่วงบ่ายๆนะคะ อ่า วันนี้วันพระนะคะ อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้นะคะ ราคาประกาศ ยืนราคาเดิมของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สัปดาห์นี้ไม่ขึ้นไม่ลงนะคะ ยังเท่าเดิมนะคะ เอ่อ ภาคตะวันตก ราคายืนอยู่ที่ เจ็ดสิบหก นะคะ ภาคตะวันออก แปดสิบ ภาคอีสาน แปดสิบ ภาคเหนือ แปดสิบ ภาคใต้ แปดสิบเอ็ด นะคะ อันนี้เป็นราคายืนราคาประกาศจากทางสมาคมนะคะ แต่จริงๆแล้วราคา ราคาจริงหน้าฟาร์มที่เขาที่พ่อค้ามารับซื้อเราทั้ง เอ่อ คอกแถวบ้านนะคะ ไม่ถึงนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ แหละ เจ็ดสิบ บวกนะคะ แต่ว่าไม่ถึง แปดสิบ นะคะ ราคาขึ้นอยู่กับพ่อค้าด้วยนะคะ แต่ละพื้นที่ก็จะไม่เท่ากันนะคะ มาอัปเดตอาการน้องหมูที่เป็นไส้เลื่อนที่ได้ลงคลิปไปในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ อ่า วันนี้น้องมีอาการร่าเริงนะคะ แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้มีอาการผิดปกติใดๆนะคะ ตรงที่เป็นไส้เลื่อนก็ไม่ได้โตขึ้น ไม่ได้ป่องขึ้นกว่าเดิมนะคะ ยังปกติดีนะคะ แล้วก็ไม่ได้แยกคอก เพราะว่าเพื่อนๆไม่ได้กัดหรือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เลยให้อยู่รวมกันนะคะ น้องก็ปกติดีนะคะ ก็เลยสบายใจได้สำหรับน้องหมูตัวนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูอีกคอกหนึ่งนะคะ ไปดูกันค่ะ
เจลูด
นี่ค่ะ คอกนี้ หลังจากที่ได้ให้ได้ฉีดยาแก้แพ้ไปตัวละเข็มนะคะ ปรากฏว่าอาการน้องดีขึ้นนะคะ น้องหายหมดแล้วนะคะ บริเวณที่เป็นรอย อ่า ที่คาดว่าน่าจะเป็นข้อบวมจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เอ่อ น่าจะเป็นภูมิแพ้เหมือนที่คุณหมอบอกนะคะ เพราะว่าให้ยาแก้แพ้ไปแล้วน้องอาการสดใสร่าเริงเหมือนเดิมแล้วนะคะ ไม่มี ไม่มีปัญหาใดๆแล้วนะคะ แล้วก็อยากให้ดูนะคะว่าอายุแค่ เก้าสิบ วันนะคะ สามเดือน วันนี้ครบ ครบ เก้าสิบ วันเต็มนะคะ น้องตัวโตมากๆนะคะ รอบนี้โตไว โตไวทันใจมากนะคะ คอกนี้เนาะ เอ่อ เรื่องของการวินิจฉัยโรคนะคะ ขอวกมาที่เรื่องการวินิจฉัยโรคนิดนึงนะคะว่า อาการของแต่ละโรคบางทีมันก็มีความใกล้เคียงแล้วก็คล้ายคลึงกันนะคะ บางทีมันก็อาจจะมีการวินิจฉัยผิดพลาดแล้วก็ให้ยาผิดพลาดได้นะคะ อันนี้มือใหม่นะคะ ถ้าไม่แน่ใจหรือว่ายังไงแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ ไม่ผิดพลาดและไม่ก่อให้เกิดความเสียหาย อ่า เพราะว่าถ้าเรารักษาผิดพลาดไปอะไรเงี้ย ถ้าเกิดน้องเสียหายขึ้นมาหรือว่าถึงขั้นตายขึ้นมาเนี่ย ก็ ก็หมายถึงทุนของเรา เราก็ขาดทุนไปแล้วหนึ่งตัวนะคะ ลงไปอาหารไปเท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ มือใหม่แนะนำนะ ถ้าไม่แน่ใจนะคะ ปรึกษาคุณหมอชัวร์ที่สุดนะคะ ค่ะวันนี้นะคะแอมก็มาแป๊บเดียวนะคะ ถ้าถูกใจนะคะ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ร่วมคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ